ทำไมคุณหาคู่แท้ไม่เจอสักทีข้อหนึ่งคุณโหยหาใครบางคนที่จากไปแล้วการที่คุณหาคู่ได้ยากนะคะหาคู่แทนได้ยากส่วนหนึ่งเกิดจากการที่คุณยังไม่สามารถจะลืมแฟนเก่าได้ยังไม่สามารถที่จะลืมอดีตในครั้งเก่าได้คุณยังโหยหาเขาอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่า จะมีใครบางคนนะคะที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาจะดีกับคุณมากแค่ไหนแต่คุณก็ไม่สามารถมองเห็นความดีของเขาได้นะคะเพราะว่าตัวคุณอยู่ในปัจจุบันแต่คุณยังหวยหาอดีตหรือว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทําให้คุณมีคู่หรือว่ามีคู่แท้สักทีข้อ 2. คุณไม่ไว้ใจคนที่คบอยู่ในปัจจุบันการที่คุณนะคะคบอยู่กับคนรักในปัจจุบันแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขาเลยในหัวของคุณไม่มีความไว้ใจให้ใครเลยซึ่งการไม่ไว้ใจนะคะ อาจจะทําให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะร้าวฉานในอนาคตได้เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการที่เราไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะข้อ 3. คุณกลัวความสัมพันธ์ในอนาคตการที่คุณนะคะกลัวมากเกินไปว่าอุ้ยความสัมพันธ์ในอนาคตฉันจะเป็นยังไงนะฉันเนี่ยกลัวการหย่าร้างแต่งงานกันไปจะหย่าร้างหรือเปล่ากลัวการผูกมัดกลัวการไม่เป็นอิสระกลัวการมีลูกกลัวการนอกใจกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นจึงทําให้คุณไม่สามารถที่จะ เลือกคนไหนมาเป็นแฟนได้ไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ได้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ยากข้อหนึ่งนะจ๊ะข้อ 4. นะคะคุณนะคะเป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายๆการที่คุณนะคะคบคนแล้วคุณก็รักๆเลิกเลก,เ,ลกเป็นเพราะว่าคุณเบื่อง่ายการที่คุณเบื่อง่ายนั่นมันเป็นเพราะว่าคุณเลือกคนเลือกแฟนจากความลุ่มหลงคุณอาจจะเลือกจากรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาไหมหรือว่าความสวยอะไรหรือเปล่าเพราะว่าการที่เราเลือกคนจาก การที่เราลุ่มหลงเขาเนี่ยทำให้คุณเบื่อง่ายแต่ถ้าคุณเลือกคนจากคุณมองที่จิตใจเขานะคะซึ่งการที่เรามองลึกเข้าไปในจิตใจของคนคนนั้นจะทําให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ได้ยาวนานมากกว่าข้อ5นะคะ คุณสารสัมพันธ์เร็วเกินไปการที่คุณเป็นคนที่สารความสัมพันธ์กับคนอื่นเร็วเกินไปโดยที่คุณไม่ไตรตรองว่าคนนี้จะเข้ากับคุณได้หรือเปล่าคนนี้นิสัยดีไหมคนนี้จะแแมกกับคุณในอนาคตหรือเปล่าซึ่งการการที่คุณสารความสัมพันธ์เร็วเกินไปเนี่ยทำให้คุณมีโอกาสเลิกลาได้สูงมากขึ้นและ ไม่มีโอกาสที่จะเจอความรักแท้หรือคู่รักแท้ได้เลยนะคะดังนั้นการที่เราคบหาดูใจกับใครเราต้องศึกษาดูใจกันไปสักระยะหนึ่งก่อนว่าเขาเนี่ยเข้ากับเราได้หรือเปล่านะคะเราค่อยตัดสินใจเลือกเขามาเป็นแฟนและนี่ก็คือสาเหตุที่ทําไมนะคะเราไม่เจอคู่แท้สักทีไม่เจอความรักที่ดีสักทีนะคะใครมีข้อไหนอยู่ลองเช็คดูนะจ๊ะ สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะและต้องการจะปรึกษาความรักว่าต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะก็แอดไลน์แอดไปที athy, ่แอดครูนุดดีนะคะแ k r u n u d d y นะคะคนุดรอดตอบอินบ็อกทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะด้วยรักจากคุณนุชค่ะ